เมื่อภิกษุนั้นไม่ประมาทมีความเพียรส่งตนไปในธรรมอยู่อย่างนี้ ละความดำริพล่านที่อาศัยเรือนจะได้ เพราะละความดำริพล่านนั้นได้ จิตอันเป็นภายในเท่านั้นย่อมคงที่แน่นิ่ง
แจ้ง แจ้ง
เป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้อย่างนี้ ภิกษุก็ชื่อว่าเจริญกายคตาสติ
เอาไปว่าอย่างเอาไปเรื่องดี
เท่ากับโยมเจริญกายคตาสติคือกัน เอา ตอนนี้ผู้ใดกระดูกไปทางหนึ่งแล้ว มีหลายๆคนอยู่นี่กระดูกไปทางหนึ่งแล้ว ขนาดยังบ่ยังว่าเป็นศพด้วยนี่
เด็กก่อน
เพราะว่าแต่พันเตก่อนนี่ล่ะ พันเตนั่งอยู่นี่ก็คือกัน เออ เอาสังเกตเบิ่งให้ดี กระดูกไปเคลื่อนแล้ว แสดงว่ามันไปทางหนึ่งน่ะเด้
เออ
อันนี้บ่ต้องเห็นศพคือในกายมันมีอยู่แล้ว แล้วก็เฮาบ่สามารถล่วงพ้นจากตรงนี้ไปได้
เราต้องยอมรับมัน
เออแม่น
เราไม่ได้ เดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวก็ไป
เอาพิจารณาแบบนี้เออว่ากระดูกขาเฮาไปทางหนึ่งแล้ว ภิกษุนี้ก็ชื่อว่าเจริญกายคตาสติ
อ๋อ
เห็นบ่ แล้วมาพิจารณาได้เด้ ถ้ากระดูกหลังเคลื่อนไปแล้วไปทางหนึ่งมันบ่
สาม
ภิกษุนี้ก็ชื่อว่าเจริญกายคตาสติ แค่รู้กาย
จะรู้ว่าตอนนี้เจ็บปวดตรงไหนไม่ตรงไหน
แค่รู้ว่ากายก็พอแล้ว รู้แค่กาย
รู้ว่าตอนนี้กาย
รู้ว่ากายมันเคลื่อนอย่างนี้
เรากายเรามัน
กระดูกมันเคลื่อน
กายเรามันผิดปกติแล้วมันไม่สบายแล้ว เรียกว่ากายคตาสติ ยังมาปวดแล้วเรียนไป
แม่นบ่ซั่น
ความเจริญของการพิจารณากายค
ดี
กายคตาสติบ่อยๆนี่จะมีผลแบบใด
เออ มี มีอานิสงส์สิบประการ เอาตัดจบ เออ มันสิจบแล้วนี่
อ่า
ให้มันจบซะก่อน
ใกล้จบแล้ว เออ ต่อมาก็เห็นศพในป่าช้าคือเก่า ตอนนี้ยังเห็นศพในป่าช้าอยู่เด้ เราต้องเบิ่งดีๆ ตอนนี้เรากลับมาแนมเบิ่งแต่ของที่เป็นศพในป่าช้าอยู่ เป็นแต่กระดูกสีขาวเปรียบดังสีสัง เห็นบ่ สีสังขาวบ่
ขาว
เห็นศพที่เขาทิ้งในป่าช้าเป็นท่อนกระดูกเรี่ยราดเป็นกองๆ มีอายุเกินปีหนึ่ง เห็นศพที่เขาทิ้งในป่าช้าเป็นแต่กระดูก ผุเป็นจุนจึงนำเข้ามาเปรียบเทียบกายนี้ว่า แม้กายนี้แลก็เหมือนอย่างนี้เป็นธรรมดา มีความเป็นอย่างนี้ไม่ล่วงอย่างนี้ไปได้ เมื่อภิกษุนั้นไม่ประมาท ก็คือกันมันว่าก็เข้าใจแล้วว่าตรงนี้ มันก็ตัดระยะเดียวกันหมดเลย ภิกษุก็ชื่อว่าเจริญกายคตาสติ เออ แล้วก็เข้าฌานหนึ่งสองสามสี่
เราจะเรื่องไป
แม่น ภิกษุก็ชื่อว่าเจริญกายคตาสติ เออ ฌานหนึ่งสองสามสี่เท่ากับโยมโยมเจริญกายคตาสติ เออ
อืม
ก็ตัดตัดจบไปเลยเนาะฌานสี่ก็เข้าใจทุกคนอยู่แล้ว
แต่เมื่อกี้ก็ยังเห็นเอียงบัวขาบเอียงสักอย่าง
แล้วก็ต้องเอาฌานสี่พอแล้ว คือมันอยู่ในฌานสี่นั่นแหละ เห็นบ่เห็นเอียงนิดหน่อยเมื่อใดเด้ ตัณหาไปละ เพราะมีตัณหาจึงมีการแสวงหาต้มอยากรู้ของโยมก็คือเป็นตัณหาบ่
เป็นเจ้าค่ะ
นั่นล่ะเป็นกายคตาสติบ่
บ่เป็นสมุทัย
กลับมากลับมากลับมา
แสดงว่าต้องเฮ็ดเพียรให้มากขึ้น แล้วก็กำกับด้วยสติสัมปชัญญะมากขึ้นเยอะ
อ่าแล้วก็แค่นั้นบ่พอได้บัดนี้นะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุไรๆก็ตามไม่เจริญไม่ทำให้มากซึ่งกายคตาสติแล้วมารย่อมได้ช่องย่อมได้อารมณ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษเหวี่ยงก้อนศิลาหนักไปที่กองดินเปียกดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนก้อนศิลาหนักนั้นจะพึงได้ช่องในกองดินเปียกหรือหนอ ภิกษุเหล่านั้นทูลว่าได้พระพุทธเจ้าข้าโยมหละว่าได้บ่
ได้เจ้าค่ะ
ถ้าผู้ใดบ่เจริญบ่ทำให้มากมารได้ช่องแล้ว เลือกเอา อยากให้มารได้ช่องบ่
บ่ <laughs>
ต่อมากะดูก่อนภิกษุทั้งหลายฉะนั้นเหมือนกันแลภิกษุไรๆก็ตาม ไม่เจริญไม่ทำให้มากซึ่งกายคตาสติแล้วมารย่อมได้ช่องย่อมได้อารมณ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนไม้แห้งเกาะทันใดนั้นมีบุรุษถือเอาเป็นไม้สีไฟด้วยตั้งใจว่าจะก่อไฟทำเตโชธาตุดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน
อืม
บุรุษนั้นถือเอาไม้แห้งเกาะโน้นเป็นไม้สีไฟแล้วไฟสีกันไฟจะพึงก่อไฟทำเตโชธาตุได้หรือหนอภิกษุได้พระเจ้าข้า ไม่แห่งเกาะไม่เห็นว่าไม่แห่งเกาะไม่แห่งแค่ไม่แห่งกับติดเชื้ออะไรกันบ่เออ
แม่น
ก็ได้โหลดไว้ก็ฉันอ่านบ่ได้
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายฉะนั้นเหมือนกันแล ภิกษุไรๆก็ตามไม่เจริญไม่ทำให้มากซึ่งกายคตาสติแล้วมารย่อมได้ช่องย่อมได้อารมณ์
อันนี้
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนหม้อกรองน้ำว่างเปล่าอันเขาตั้งไว้บนเครื่องรอง
อืม
ทันใดนั้นมีบุรุษมาถือเอาเป็นเครื่องตักน้ำดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษนั้นจะพึงได้น้ำเก็บไว้หรือหนอภิกษุได้พระเจ้าข้ามารถาตักอยู่ อายุมันจะเลื่อนกายคตาสติมารตักไปเลย
อืม
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุใดๆก็ตาม เจริญกายคตาสติแล้วทำให้มากแล้วมารย่อมไม่ได้ช่องไม่ได้อารมณ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษโยนขุมด้ายเบาๆลงบนแผ่นกระดานเรียบอันสำเร็จด้วยไม้แก่นล้วน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ขุมด้ายเบาๆนั้นจะพึงได้ช่องบนแผ่นกระดานเรียบอันสำเร็จด้วยไม้แก่นล้วนหรือหนอภิกษุ ไม่ได้เลยพุทธเจ้าข้า ก็คือเขาตั้งไว้กายคตาสติ เขาตั้งไว้ตอนใดมารได้ช่องเขารุดไปตอนใดมารได้ช่อง คือเขาตายขณะนั้นละ เออ มันก็จะตัดเหมือนกันแต่ว่านัยยะมันจะต่างกันเดินเองมาเขามาฟังอานิสงส์เลยบัดนี้
อืม
โทษ ถ้าผู้ใดยังเห็นโทษบ่พอก็มาอ่านตรงนี้อีกอ่านโทษมันเลย โทษของบ่ตั้งไว้ที่กายคตาสติ เอามาฟังคำต่อ อ่าบัดนี้อ่า มาฟังอานิสงส์ของกายคตาสติสำคัญเลยว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาสิได้อิหยัง จดไว้บ่
บ่เป็น
บ่จดเนาะถ่ายไว้แล้ว
ตายไปแล้วจ้ะ
ตายไปแล้ว
อ่ามาฟังอานิสงส์ที่โยมถามเมื่อกี้นี้
อืม
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันภิกษุเสพแล้วโดยมากเจริญแล้วทำให้มากแล้วทำให้เป็นญาณแล้วทำให้เป็นพื้นที่ตั้งแล้วให้ดำรงอยู่เนืองๆแล้วอบรมแล้วปรารภสม่ำเสมอดีแล้วพึงหวังอานิสงส์สิบประการนี้คือ หนึ่ง อดกลั้นต่อความไม่ยินดีและความยินดีได้ไม่ถูกความไม่ยินดีครอบงำ ย่อมครอบงำความไม่ยินดีที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ด้วย สอง อดกลั้นต่อภัยและความหวาดกลัวได้ไม่ถูกภัยและความหวาดกลัวครอบงำย่อมครอบงำภัยและความหวาดกลัว ที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ด้วย สาม อดทนคือเป็นผู้มีปกติอดกลั้นต่อความหนาวความร้อนความหิวความกระหายต่อสัมผัสแห่งเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เสือกคาน ต่อทำนองคำพูดที่กล่าวร้ายใส่ร้ายต่อเวทนาประจำสรีระที่เกิดขึ้นแล้วอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบ ไม่ใช่ความสำราญไม่เป็นที่ชอบใจ พอจะสังหารชีวิตได้ สี่ เป็นผู้ได้ฌานสี่
อัน
อันเกิดมีในมหมหคติมหคตจิต เครื่องอยู่สบายในปัจจุบันตามความปรารถนาไม่ยากไม่ลำบาก ย่อมแสดงฤทธิ์ได้ขอหาย่อมแสดงฤทธิ์ได้เป็นอเนกประการคือ คนเดียวเป็นหลายคนก็ได้ หลายคนเป็นคนเดียวก็ได้ ปรากฏตัวหรือหายตัวไปนอกฝา นอกกำแพง นอกภูเขาได้ไม่ติดขัด เหมือนไปในที่ว่างก็ได้ ทำการผุดขึ้นและดำลงในแผ่นดินเหมือนในน้ำก็ได้ เดินบนน้ำไม่แตกเหมือนเดินบนแผ่นดินก็ได้ เหาะไปในอากาศโดยบัลลังก์เหมือนนกก็ได้ ลูบคลำพระจันทร์และพระอาทิตย์ซึ่งมีฤทธิ์มีอานุภาพ มากปานฉะนี้ด้วยฝ่ามือก็ได้ ใช้อำนาจทางกายจนถึงพรหมโลกก็ได้ หก ย่อมฟังเสียงสองคือเสียงทิพย์และเสียงมนุษย์ ทั้งที่ไกลและที่ใกล้ด้วยทิพยโสตธาตุอันบริสุทธิ์ล่วงโสตธาตุของมนุษย์ เจ็ด ย่อมกำหนดรู้ใจของสัตว์อื่นและบุคคลอื่นด้วยใจคือ จิตมีราคะ ก็รู้ว่าจิตมีราคะ หรือจิตปราศจากราคะ ก็รู้ว่าจิตปราศจากราคะ จิตมีโทสะ ก็รู้ว่าจิตมีโทสะ หรือจิตปราศจากโทสะ ก็รู้ว่าจิตปราศจากโทสะ จิตมีโมหะ ก็รู้ว่าจิตมีโมหะ หรือจิตปราศจากโมหะ ก็รู้ว่าจิตปราศจากโมหะ จิตหดหู่ก็รู้ว่าจิตหดหู่ จิตฟุ้งซ่านก็รู้ว่าจิตฟุ้งซ่าน จิตเป็นมหคตะก็รู้ว่าจิตเป็นมหคตะ หรือจิตไม่เป็นมหคตะ ก็รู้ว่าจิตไม่เป็นมหคตะ จิตยังมีจิตอื่นยิ่งกว่า ก็รู้ว่าจิตยังมีจิตอื่นยิ่งกว่า หรือจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่า ก็รู้ว่าจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่า จิตตั้งมั่น ก็รู้ว่าจิตตั้งมั่น หรือจิตไม่ตั้งมั่น ก็รู้ว่าจิตไม่ตั้งมั่น จิตหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่าจิตหลุดพ้นแล้ว หรือจิตไม่หลุดพ้น ก็รู้ว่าจิตยังไม่หลุดพ้น แปด ย่อมระลึกถึงขันธ์ที่อยู่อาศัยในชาติก่อนได้เป็นอเนกประการคือ ระลึกได้ชาติหนึ่งบ้าง สองชาติบ้าง สามชาติบ้าง สี่ชาติบ้าง ห้าชาติบ้าง สิบชาติบ้าง ยี่สิบชาติบ้าง สามสิบชาติบ้าง สี่สิบชาติบ้าง ห้าสิบชาติบ้าง ร้อยชาติบ้าง พันชาติบ้าง หลายสังวัตกัปบ้าง หลายวิวัตกัปบ้าง หลายสังวัตตวิวัตกัปบ้าง ว่าในชาติโน้นเราได้มีชื่ออย่างนั้น มีโคตรอย่างนี้ มีผิวพรรณอย่างนี้ มีอาหารอย่างนี้ เสวยสุขและทุกข์อย่างนี้ มีกำหนดอายุเท่านี้ เรานั้นเคลื่อนจากชาตินั้นแล้ว บังเกิดในชาติโน้น แม้ในชาตินั้นเราก็มีชื่ออย่างนี้ มีโคตรอย่างนี้ มีผิวพรรณอย่างนี้ มีอาหารอย่างนี้ เสวยสุขและทุกข์อย่างนี้ มีกำหนดอายุเท่านี้ เรานั้นเคลื่อนจากชาตินั้นแล้ว จึงเข้าถึงในชาตินี้ย่อมระลึกถึงขันธ์ที่อยู่อาศัยในชาติก่อนได้เป็นประการ พร้อมทั้งอาการ พร้อมทั้งอุเทศเช่นนี้ เก้า ย่อมมองเห็นหมู่สัตว์กำลังจุติ กำลังอุปบัติ เลว ประณีต มีผิวพรรณดี มีผิวพรรณทราม ได้ดีตกยาก ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ ล่วงจักษุของมนุษย์ ย่อมมองเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติ กำลังอุปบัติ เลว ประณีต มีผิวพรรณดี มีผิวพรรณทราม ได้ดีตกยาก ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ ล่วงจักษุของมนุษย์ ย่อมทราบ ย่อมทราบชัดหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมเช่นนี้ ต่อสุดท้ายสำคัญเลย สิบ ย่อมเข้าถึงเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะไม่ได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป ทำให้แจ้งเพราะรู้ยิ่งด้วยตนเองในปัจจุบันอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันภิกษุเสพแล้วโดยมากเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นญาณแล้ว ทำให้เป็นพื้นที่ตั้งแล้ว ให้ดำรงอยู่เนืองๆแล้ว อบรมแล้ว ปรารภสม่ำเสมอดีแล้ว พึงหวังอานิสงส์สิบประการได้ ดังนี้แล
สาธุ
พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระสาพระภาสิทธินี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นต่างชื่นชมยินดีภาสิทธิของพระผู้มีพระภาคแล จบกายคตาสติสูตรที่เก้า
สาธุ
เป็นไดความสำคัญของกายคตาสติ
ที่สุด
โยมบ่ต้องไปรู้อันอื่นเลยแม่นบ่ อยู่รู้แค่กายคตาสติมันก็จะเป็นเหตุให้โยมได้อานิสงส์สิบประการนี้ ธรรมะสำหรับคนแก่เฒ่าวัยชราก็ บ่ต้องรู้หยังหลายก็ได้พุทธเจ้าบอกกายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าชนเหล่านั้นไม่หลงลืม แต่ถ้าโยมหลงลืมบอกกายคตาสติอันชนเหล่าใดหลงลืมอมตะชื่อว่าชนเหล่านั้นไม่หลงลืม แต่ก่อนมันก็บอกบ่อยๆอยู่ แค่นี้เอง จบแล้วถ้าลืมปุ๊บ ก็บ่ได้อมตะถ้า บ่ลืมก็ได้อมตะแค่นั้นเอง แล้วก็ตัดต่อมาเรื่อยๆในอานาปานสติก็มี ข้อท้ายๆครับ เอาสิจบด้วยอ่านให้ฟังอีกรอบนึงกายคตาสติ ที่ได้อมตะเลย ในเล่มอานาปา ผู้ใดอ่านจบยี่สิบเล่มแล้วมีบ่
กำลังกำลังได้ได้บางเล่ม
งานใดอยากให้ลูก มันตีก็อ่านบ่จบคือกันล่ะ
ฟังก็ยังบ่ทันได้จบอยู่
อ่านอ่านแล้วลืมแล้ว
เนี่ย
อ่านแล้วก็ลืมแล้ว
ไปได้ไว้อ่านมันก็ต้อง
โอ้โห อานิสงส์มันหลายอีหลีอานิสงส์กายคตาสติ
อานาปานสติอ๋ออยู่เรียนอานาปาน
แม่นอานิสงส์มันหลาย อันนี้ก็ เฮาก็เข้าใจแล้วเฮาไปเอาประโยชน์มันเลย
เออ
บ่ได้ตัดทอนเนี่ยแต่ว่า เจ็บคอแล้ว เสียงเริ่มบ่มีแล้ว
เจ้าค่ะ
ไผอยากเบิ่งก็เบิ่งเอา อยากฟังเต็มก็อ่านเอาแค่นั้นเอง
หน้าสามสิบสอง
สิไล่เบิ่งตั้งแต่อมตะเลย ไล่ตั้งแต่
นั่งเปิดหนังสือ
ต้น
โอ้ได้แล้วก็ผู้ละเล่มผู้ละผู้ละตั้งผู้
มันเป็นคำก่อนอันนี้
หนังสือก็ได้ไปตั้ง
ละตั้ง
ตั้งได้อ่านมัน
หนึ่งก็มาเปิดเบิ่งตินี่หนังสือตั้งหนึ่ง
เออ เออ
เสียง
มันเป็นเหตุให้ได้อริยบุคคลทุกประเภทพร้อม
เอาไปยังไงได้นี่
อืม
โยมแค่โยมเจริญกายคตาสติแค่โยมรู้กาย
เจ้าค่ะ
หลุดไป ก็ดึงกลับมาให้รู้กาย
อืม ถ้าแม่นหลุดไปบ่ดึงกลับมาก็เป็นพุทธังโสโตอากะนิตคาภิ แม่นบ่เจ้าค่ะหมายถึงว่าถ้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 าเพิ่นไหม
อันนี้มันถึงมันจนผลมันได้แล้วไงอันนี้มันผลกายของกายคตาสติแล้ว
แม่น
ผลของกายคตาสติแล้วคือมันได้ผลแล้ว ผลสองอย่างที่เขาวางได้คือ
อ๋ออันนี้
อรหันต์และอนาคามีอันนี้คือผลของการเจริญกายคตาสติ
อ๋อ อันนี้ผลมันแม่น
คือผลของมัน
อันนี้คือผลของมัน
ถ้าผลโยมยังบ่ได้ กายคติกายคตาสติโยมเจริญแค่นิดเดียวโยมสิได้บ่
บ่ได้
บ่ได้บ่ต้องไปเว้าถึงตรงนั้นเลย ไกลเลยแหละ
ไกลเลย
เออ ต้องกลับมาพิจารณาใหม่นะ
เจ้าค่ะ
เออบัดนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาได้ปัญญาพร้อมเด้
อืม
ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญแห่งปัญญาปัญญาเจริญพร้อมบัดนี้
อืม
ย่อมเป็นไปเพื่อความไพบูลย์แห่งปัญญา ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาใหญ่ ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาแน่นหนา ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาไพบูลย์ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาลึกซึ้ง ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาสามารถยิ่ง ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเพียงดังแผ่นดิน ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญามาก ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเร็ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเบาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาร่าเริงย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาไวย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาคมย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาชำแรกกิเลส อ่าเป็นในปัญญามันในทุกประเทศ ที่บอกว่าบ่ต้องไปรู้อื่นคือโยมรู้อันนี้โยมจะสามารถรู้อย่างอื่นได้เลย
อืม
มันคุ้ม
แม่น
คุ้มดีเลย
แม่นก็คือโยมรู้นี่ปึ๊บปัญญาโยมจะมีโยมก็สามารถแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกได้ พอธรรมอื่นๆโยมก็จะรู้ได้เบิดจังซี่ มันเป็นเหตุให้รู้ธรรมข้ออื่นได้นำ ภิกษุทั้งหลาย ชนเหล่าใดไม่บริโภคกายคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าย่อมไม่บริโภคอมตะ ภิกษุทั้งหลายชนเหล่าใดบริโภคกายคตาสติ ชนเหล่านั้นชื่อว่าย่อมบริโภคอมตะ ภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่บริโภคแล้ว อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่บริโภคแล้ว ภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดบริโภคแล้ว อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นบริโภคแล้ว ภิกษุทั้งหลายกายคตาสติของชนเหล่าใดเสื่อมแล้วอมตะของชนเหล่านั้นชื่อว่าเสื่อมแล้ว ภิกษุทั้งหลายกายคตาสติของชนเหล่าใดไม่เสื่อมแล้ว อมตะของชนเหล่านั้นชื่อว่าไม่เสื่อมแล้วภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดเบื่อแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นเบื่อแล้ว ภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดชอบใจแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นชอบใจแล้วภิกษุทั้งหลายชนเหล่าใดประมาทกายคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าประมาทอมตะ ภิกษุทั้งหลายชนเหล่าใดไม่ประมาทกายคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าไม่ประมาทอมตะ ภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดหลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืมภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืมภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่ซ่องเสพแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่ซ่องเสพแล้ว ภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดซ่องเสพแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นซ่องเสพแล้วภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่เจริญแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่เจริญแล้วภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดเจริญแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นเจริญแล้ว ภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่ทำให้มากแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่ทำให้มากแล้วภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดทำให้มากแล้ว อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นทำให้มากแล้ว ภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่รู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่รู้ด้วยปัญญาอันยิ่งภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่กำหนดรู้แล้ว อมตะชื่อว่าชนเหล่านั้นไม่กำหนดรู้แล้ว ภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดกำหนดรู้แล้ว อมตะชื่อว่าชนเหล่านั้นกำหนดรู้แล้ว ภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่ทำให้แจ้งแล้ว อมตะชื่อว่าชนเหล่านั้นไม่ทำให้แจ้งแล้ว ภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดทำให้แจ้งแล้ว อมตะชื่อว่าชนเหล่านั้นทำให้แจ้งแล้ว ดังนี้จบพระสูตร แจ้งหรือยัง
<laughs> เจ้าค่ะ
แค่รู้กายมันจะเป็นเหตุ ได้ปัญญาทุกประเภทแท่งตลอดซึ่งธาตุเรียนนี้ โยมเฮ็ดแค่นี้ตลอดชีวิต ผลที่หวังได้สองประการแน่นอน อรหันต์กับอนาคามี เพราะขอธรรมนี่มันเป็นธรรมอันเอกอยู่แล้ว